สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา ในวันนี้เนี่ยครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าการเพิ่มแรงดันน้ำในระบบรดน้ำของเราเนี่ย มีวิธีการเพิ่มแรงดันยังไง เพราะว่าผมเชื่อนะครับว่าเพื่อนๆหลายคนเวลาทำสวนเนี่ย เวลาเราต่อท่อเนี่ยจากท่อหลักไปหาท่อ PE ต่างๆ หรือเป็นเทปน้ำหยดก็แล้วแต่เนี่ยฮะหรือน้ำพุ่งต่างๆ ต้นทางเนี่ยที่ติดกับปลายท่อต้นทางที่ติดกับท่อหลักเนี่ยน้ำจะแรง แต่ปลายท่อเนี่ยน้ำจะไหลเอื่อยๆเลยมันไม่เท่ากันนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ผมก็มีวิธีแก้ครับ ผมก็ทำในส่วนตรงนี้ในส่วนของผม ผมก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูครับ เพราะว่าผมหมดกับระบบน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าระบบน้ำผมเนี่ยก็ 7 ปีแล้วครับ 7 ปีเต็มแล้ว ก็มาดูกันครับยังใช้ได้อยู่ ผมเลือกวัสดุอะไรขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวบอกก่อนครับ ท่อหลักผมเป็น 2 นิ้ว PVC 2 นิ้ว ไม่ใช่หนาสุดครับ เอาตัวบาง น่าจะเป็นตัวกลางครับ ไม่ใช่ตัวบางสุด แล้วก็ท่อที่ใช้รถเป็น PE 20 มิลแถบสีขาว ราคาถูกที่สุดในตอนนั้นที่ผมซื้อ 7 ปีก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ซึ่งการทำระบบน้ำ ให้มันไหล เท่ากันทั้งระบบทั้งสวนเนี่ย สามารถเอาไปปรับใช้กับ พืชต่างๆได้ครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นต้นไผ่ต้นฝรั่งต้นอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยเวลาเอาไปใช้ในสวนเนี่ย มันปรับใช้ได้ครับ มันคือการรดน้ำดีๆนี่เอง รดยังไงให้มันไหลเท่ากันหมดทุกต้น เวลาเรารดผลผลิตอะไรต่างๆ มันจะได้เท่ากัน มันจะได้เป๊ะกว่าเดิม แล้วอีกอย่างเวลาเปียกไม่ใช่ว่าต้นทางเปียกชุ่มแล้วปลายทางยังแห้งอยู่ มันก็เวลารดมันก็ไม่สบายใจเนาะ เราอยากให้มันเท่ากันหมด มาดูครับคลิปนี้มีคำตอบแล้ว ก็ไม่ได้ยากอะไรเลย เดี๋ยวพาไปดูครับ เอาแบบให้เข้าใจกันเลยดีกว่า มันจะได้ง่ายสำหรับเพื่อนๆเอาไปปรับใช้มาพาไปดูเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยว วันนี้ผมขอถามเพื่อนๆนิดนึงครับ เพื่อนๆเคยเจอแบบนี้ไหมครับ เวลาเราทำสวนเนี่ย อันนี้ท่อหลักผมมาจากฝั่งนู้นนะ ผมวางยาวไปแบบนี้ แล้วทีนี้เราจะมีการต่อระหว่าง ท่อหลักเนี่ยฮะ ท่อหลักทางนี้ยาวไปด้านนู้น และปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือแรงดันน้ำ แรงดันน้ำที่ผมพูดหมายถึงว่า ตรงนี้คือต้นทางครับ ตรงนั้นปลายทาง ทางนี้จะแรงมากเลย พุ่งแรงขึ้นมาเนี่ย อันนี้ปลายท่อผมจากปั๊มมาถึงตรงนี้ ถ้านับตามระยะท่อก็ประมาณ 370 เมตร ถึงตรงนี้ฮะ 370 ถึงนู่นก็บวกไปอีก 25 395 เกือบ 400 เมตรนะครับ เนี่ยแรงดันประมาณนี้ แล้วทีนี้ปัญหาคือแรงดันต้นทางเนี่ยมันแรงแต่ปลายทางเนี่ยมันไม่แรง มาดูครับวิธีทางแก้ อันนี้คือท่อหลักครับ เดี๋ยวให้ดูผมใช้ท่อ 2 นิ้ว นี่ฮะ 7 ปีแล้วครับ ท่อผม ผมวางมาทางนี้เดี๋ยวผมเดินมาให้เพื่อนๆได้ดูครับว่า มันเป็นแบบไหน เพราะว่าบางทีผมชี้พูดเนี่ย ก็ไม่เข้าใจ ผมอยากให้เพื่อนๆ ถ้าทำสวนทำอะไรเหมือนกันเนี่ย อย่างน้อยจะได้เป็นแนวทางครับว่า ทำแบบนี้นะ มันเป็นการเพิ่มแรงดันนี่ฮะ ปลายท่อมาถึงตรงนี้นี่คือมุมสวนเลยครับ ตรงนี้385เมตร392นี่ฮะผมก็ต่อวนไปด้านหลัง ต่อมา อันนี้เมื่อกี้ที่มันรั่วผมก็ใช้แค่แบบนี้ฮะถ้าเขารั่วเนี่ยเราไม่มีอุปกรณ์อะไรก็นี่ ยางในรถมอเตอร์ไซค์ครับตัด มัดใช้ได้ครับ บางทีไม่ต้องข้อต่อก็ได้ถ้าเกิดเรารีบเราอะไรต่างๆเนี่ย วิธีนี้ก็ใช้ได้ผลเหมือนกัน นี่ครับ ต่อมาด้านหลัง อันนี้ผมยังไม่เช็คระบบน้ำนะครับว่า มันมีขัดมีติดตรงไหนอะไรยังไง นี่ครับ เอาตรงนี้แล้วกันมันโล่งผมนั่งสะดวก นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาดนิดนึง อันนี้ สปริงเกอร์หัวขาด น้ำพุ่งขึ้นมาเนี่ยฮะประมาณ75เซน80เซนเนี่ยฮะอันนี้คือผมต่อสองฝั่ง ฝั่งนู้นผมก็ต่อติดกับท่อหลักฝั่งนี้ก็ หัวมันอยู่ฝั่งนู้นครับต้นอันนี้คือปลายก็ติดกับท่อหลักเหมือนกันถ้าผมจะปิดตรงนี้ให้ดู นี่คือน้ำดันมาจากฝั่งเดียวคือฝั่งทางหัวสวนฝั่งนู้นนะครับที่ผมพาไปชี้ตอนแรก นี่ฮะระบบน้ำเป็นไง ขึ้นมาแค่3 นิ้ว พอผมเพิ่มด้านนี้เข้าไป นี่ฮะ สูงปี๊ดเลย เราสักพักครับให้ระบบน้ำมันนิ่งก่อนมันก็จะอยู่ตัว นี่ฮะขึ้นมาสูง นี่ฮะเป็นการเพิ่มแรงดันในระบบให้น้ำเนี่ยทั้งเส้นทุกเส้นที่เราใช้เนี่ยครับ มันจะไหลเท่ากันคือแรงดันมันจะเท่ากันเลยมันไม่จำเป็นแค่ว่า แรงเฉพาะด้านที่ติดกับ ท่อหลัก อันนี้คือปลายท่อคือเสียบทั้งหัวทั้งปลายเนี่ยให้มันติดกับ ท่อหลักสองฝั่ง คือต่อท่อหลักเป็นตัว U ครับแล้วก็ต่อท่อเล็กๆเนี่ย ติดหัวติดท้ายอ่ะตรงนี้ก็เหมือนกันคอยดูนะครับ อันนี้คือด้านท้ายเหมือนกันตรงนี้สูงเพราะหัวตรงเนี้ยที่มันรั่วมันใหญ่สูงประมาณ1.20 เมตรความสูง จากปั๊มมาตรงนี้ก็ กลมๆ400 เมตรครับ อ่ะ ผมจะปิดพอผมปิดปุ๊บคอยดูนะครับแรงดันในระบบมันจะเริ่มลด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  จะไม่สูงเท่าไหร่ใช้เวลาสักพักหนึ่ง ตัวนี้ยังดีกว่าเมื่อกี้นะครับเพราะว่า เส้นนี้มันอยู่ปลายท่อ แรงดันมันก็เลยสูงนิดนึงอยู่ปลายท่อ ไม่ใช่ปลายท่อคือจำนวนต้นน่ะในเส้นนี้มันน้อยกว่าตรงนั้นไป4ต้น แรงดันมันจะเริ่มอยู่ตัวแล้วครับมันจะเริ่มลดลงมา ตัวนี้ดีหน่อยครับ ตัวนี้สูงประมาณ 40 เซนได้อยู่ ท่อตัวนี้ พอผมเพิ่มแรงดันด้านหลังนะครับ ผมเปิดตัวนี้ ปึ้มแน่ จาก 40 ค่อยดันขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ ตัวนี้ขึ้น ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าตัวนู้น แต่ก็ขึ้นอยู่ครับเนี่ย ประมาณ 120 เซนขึ้นมาจากเดิม 40 นี่ฮะ วิธีการเพิ่มแรงดันน้ำในระบบครับ ผมทำแบบนี้ ถ้าเราไม่ต่อหัวชนท้ายเนี่ย แรงดันมันจะแรงแค่ด้านเดียว อีกด้านหนึ่งก็จะไม่แรง เนี่ยดังนั้นเวลาเรารดต้นไผ่เนี่ยฮะ มันใช้แรงดันสูง เพราะหัวสปริงเกอร์ผมซื้อมาแบบที่มัน เราไม่เข้าใจตอนนั้นนะครับ ผมก็เลยไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยน ในเมื่อการรดน้ำของผมก็คือทำยังไงก็ได้ครับ ให้ น้ำเนี่ย มันไหลรดได้ชุ่มก็แค่นั้น ผมไม่ได้คิดอะไรมาก มาดูครับ ตัวนี้ไม่ไหล การไม่ไหลเนี่ยคือท่อหลักมันไหลแน่นอน เพราะว่าต้นข้างๆก็ไหล ต้นข้างๆก็ไหล ผมก็จะตีประเด็นว่าเนี่ยตรงปลายตรงเนี้ย มันมีอะไรตันอยู่ หักเศษ หญ้าเศษไม้เนี่ยฮะ จิ้มไปเลย นี่แค่นี้ฮะ ง่ายๆครับ ไหลฟูเลยทีเดียว แค่นี้ครับผมเพื่อนๆไม่ยากครับ ทำสวนสิ่งที่ยากที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่ยากที่สุดหรอก คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือระบบน้ำนี่แหละครับ ตอนแรกที่ผมจะทำสวนเมื่อ 7-8 ปีก่อนเนี่ยผมไม่เข้าใจผมก็เดินดูสวนคนอื่นนะ ว่าเขาทำระบบน้ำแบบไหน ผมไปเจอสวนพี่คนนึงอยู่ชุมพลบุรีของสุรินทร์ แกแนะนำดีมากเลยครับ ทำให้ผมเข้าใจ เมื่อก่อนผมก็คิดอยากยกแท้งอยากอะไรต่างๆ พอไปเจอของพี่เขาเนี่ย เขามีทั้งยกแท้งทั้งปั๊มมาเลย มันทำให้ผมเข้าใจวันนั้นแหละครับว่าระบบน้ำผมควรเป็นแบบไหน อันนี้ก็ดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการเพิ่มแรงดันในระบบก็คือการต่อ ท่อที่เราใช้เนี่ยทั้งหัวทั้งปลายเนี่ยให้มันติดกับท่อหลักนั่นเอง แรงดันทั้งเส้นเนี่ยนี่อย่างแถวนี้เนี่ยฮะผมชี้ให้ดู อันนี้คือ1แถว ด้านนั้นผมก็ต่อติดกับท่อหลัก ส่วนด้านนี้ก็ต่อติดกับท่อหลัก วิธีการก็คือทำท่อหลักนะครับ วน หน้าสวนแล้วก็อ้อมไปด้านท้ายสวน เราจะได้ต่อท่อทั้งหัวทั้งท้าย แรงดันก็จะเท่ากันทั้งระบบ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้แล้วเนี่ย แรงดันก็จะไม่เท่ากันอีกอีกนิดนึง ของผมตรงนี้ใช้ท่อ PE 20 มิลครับ และความแตกต่างของ 20 มิลกับ 16 มิลมีครับ เพราะว่าผมใช้ 16 มิลกับ 20 มิลด้วย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปต่อไปว่า ท่อ 16 มิลเนี่ยมันไหวแค่ไหน มันไหวหัวสปริงเกอร์กี่หัว กี่ต้น กี่เมตร 20 มิลไหวแค่ไหน ทำไมผมต้องมาต่อแบบนี้ช่วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอธิบายเรื่องระบบน้ำให้ละเอียดกว่านี้นิดนึง สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ครับมาดูว่าวิธีการเพิ่มแรงดันผมเนี่ยผมทำแบบไหนส่วนเพื่อนๆคนใดคิดเห็นแตกต่างหรือว่ามีวิธีแนวทาง ต่างกันคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เขาอยากทำเกษตรอยากทำสวน และ กำลังจะทำระบบน้ำต่างๆเนี่ยฮะจะได้เข้าใจมากขึ้น ในส่วนของตรงนี้เพื่อเป็นแนวทาง สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามาดูแค่วิธีการ ทำให้ระบบน้ำในระบบเนี่ยมันแรงเท่ากันแค่นั้นเองง่ายๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ